หัวอย่างนี้อ่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่อง Boh นะครับ เครื่อง T1 นะครับ แล้วก็เครื่อง T3 นะครับ ความแตกต่างของ 2 เครื่องนี้นะครับ ตัวเครื่อง T1 เองนะครับ จะไม่มีระบบนมนะครับ หลักๆ จะเน้นเป็นแต่กาแฟดำนะครับ ส่วนเครื่อง Boh T3 เองนะครับ จะมีระบบดูดนมมาด้วยนะครับ ลักษณะการทำงานของ T3 กับ T3 Pro นะครับ ตัว T3 เองนะครับ จะมีลักษณะการทำงานเหมือน T3 Pro ทุกอย่างนะครับ แตกต่างกันเรื่องความจุของตัวกากกาแฟแล้วก็ตัวถาดน้ำทิ้งนะครับ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบต่างๆของเครื่อง T1 และ T3 นะครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นถาดน้ำทิ้งนะครับ ตัวฐานรองแก้วนะครับ ถังกากนะครับผม ตัว T3 เองนะครับ ก็จะมีถังกากฐานรองแก้วนะครับ มีสายนมนะครับ ด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นช่องใส่เมล็ดกาแฟนะครับ พร้อมปรับเบอร์บดนะครับผม ตัว T1 เองนะครับ เหมือนกันครับ ช่องใส่เมล็ดกาแฟและปรับเบอร์บดนะครับ ตัวถังน้ำนะครับ ของ T1 นะครับผมสามารถถอดออกได้นะครับ T3 เองก็เหมือนกันนะครับผมสามารถถอดออกได้นะครับสำหรับเครื่อง2รุ่นนี้นะครับ จะใช้ได้เฉพาะแค่น้ำถังนะครับ ต้องเติมน้ำใส่แท้งเอาอย่างเดียวนะครับผมจะใช้แบบดูดน้ำเหมือนเครื่อง T3 Pro ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาเติมน้ำใส่แท้งกันนะครับ ทั้ง2เครื่องเปิดปิดเครื่องเหมือนกันนะครับ ปุ่มเปิดปิดนะครับ จะอยู่ด้านบนเครื่องนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ระหว่างรอเครื่อง T3 นะครับเรามาดูเครื่อง T1 ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูของเครื่อง T1 นะครับก็จะมีเป็นกาแฟดำเป็นส่วนหลักนะครับก็จะเป็นเอสเปรสโซ่นะครับ large เอสเปรสโซ่นะครับ อเมริกาโน่ long black นะครับแล้วก็น้ำร้อนแล้วก็ mild อเมริกาโน่นะครับหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับตัวเมนู ก็จะเน้นแต่ทำแต่กาแฟดำเป็นหลักนะครับ ทีนี้เรามาดูตัว T3 นะครับ สำหรับเครื่อง T3 เองนะครับก็จะมีเมนูนมเข้ามาผสมด้วยนะครับก็จะเป็น คาปูลาเต้นะครับแล้วก็ตัวนมร้อนนะครับผม หลักการทำงานเหมือนกันเลยนะครับ2เครื่องนี้นะครับ เมื่อเราใช้เครื่องเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราปิดเครื่องตามปกตินะครับ โดยกดค้างไว้นะครับ เครื่อง Boh นะครับจะมีระบบ ไล่คราบน้ำคราบกาแฟนะครับ ที่ค้างอยู่ตามท่อส่งต่างๆออกมานะครับเพื่อป้องกันไม่ให้นะครับท่อส่งน้ำกาแฟนะครับมันตันไวขึ้นนะครับ นะครับต่อมานะครับผม จะเป็นการถอดทำความสะอาดนะครับชิ้นส่วนอุปกรณ์ของเครื่องกาแฟนะครับ ก่อนจะถอดอุปกรณ์ออกมาทำความสะอาดทุกครั้งนะครับให้เราปิดเครื่องให้สนิทนะครับโดยขึ้นหน้าจอ standby แบบนี้ไฟสถานะปุ่มเป็นสีแดงนะครับเสร็จแล้วให้เราดึงปลั๊กออก นะครับ เมื่อเราดึงปลั๊กออกจนหน้าจอดับสนิทแล้วนะครับให้เราถอดอันดับแรกนะครับถาดน้ำทิ้ง นะครับ ตัวถาดน้ำทิ้งเองนะครับ แล้วก็จะมีถังกากมาด้วยนะครับ ตัวถาดน้ำทิ้งและถังกากนะครับ2ชิ้นนี้สามารถ ใช้น้ำยาล้างจานล้างทำความสะอาดได้ตามปกตินะครับ เหมือนกันนะครับทั้ง T1 และ T3 ส่วนตัว T3 เองก็ต้องถอดออกมาล้างทำความสะอาดเหมือนกันนะครับ ให้เราปิดเครื่องให้สนิทนะครับ หน้าจอดับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วเราค่อยถอดอุปกรณ์ออกมา ทุกชิ้นนะครับ เพื่อออกมาทำความสะอาดนะครับ อุปกรณ์ต่อมานะครับที่เราจะถอดก็จะเป็นตัวชุดบีบอัดกาแฟนะครับ ก็จะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเขี้ยวนะครับ แล้วดึงชุดบีบอัดกาแฟออกมานะครับ ชุดบีบอัดกาแฟหรือ Brewer Unit นะครับผม ชุดนี้ ให้ล้างเฉพาะน้ำเปล่าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เมื่อล้างเสร็จแล้วให้เช็ดทำความสะอาดให้แห้งนะครับ หรือตากให้แห้งก่อนใส่เข้าไปในเครื่องทุกครั้งนะครับ ทำเหมือนกันนะครับทั้งที่1และที่3นะครับ จะมีจุดกดอยู่นะครับ ดึงออกมาครับผม ทีนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตเวลาเราดึงออกมา เราจะเห็นคำว่า up แล้วก็ลูกศรชี้เข้านะครับ เวลาใส่นะครับ ให้นำสัญลักษณ์และลูกศรนะครับหงายขึ้นด้านบนแบบนี้ นะครับ แล้วค่อยใส่กลับคืนเข้าไปนะครับผม เมื่อเราล้างทำความสะอาดหรือเช็ดทำความสะอาดให้แห้งแล้ว หรือตากแห้งแล้วนะครับ เราค่อยนำเขากลับมาใส่เข้าไปที่เดิมนะครับผมโดยการดันเข้าไปตรงๆครับ แล้วมันจะล็อก แบบนี้ครับ โอเคครับผม นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ประกอบกับเข้าที่เดิมได้เลย เสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับผม